กิจกรรมเลือก monster ใน Hall of Heroes สัปดาห์ที่ หนึ่ง มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่า ไอ ดี เด็กเนี่ย อยากจะต้องพัฒนาอะไร เดี๋ยวผมมาเลือกในตัวแรกเลยละกันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับอ่าก็เดี๋ยวทีนี้เราเลือกกันเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปเลยก็แล้วกันเนาะว่าเออแบบ ไอ ดี เด็กอย่างเงี้ยในสัปดาห์แรกเราหยิบอะไรดีนะครับ ก็สำหรับผมแล้วตัวแรกเนี่ยแบบพอหยิบมาแล้วมันแบบมันสอดคล้องกับชีวิตในของ ไอ ดี ตอนนี้มากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้เลยนะครับสำหรับ Astar นะครับก็จริงๆถามว่าทำไมต้องเป็น Astar นะเพราะว่าตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบเอาไว้ลง dungeon พวก Necro พวกอะไรได้ค่อนข้างดีด้วยนะทำ damage ได้ดีด้วยนะครับอ่าคือต่อให้ในตัวกิจกรรมที่เราเอ่อได้มาสำหรับ Summoners War เนี่ยมันก็ยังจะขาดพวก skill ที่อัพได้อยู่นะก็ตัวแรกผมก็จะหยิบ Astar มาก่อนเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้คือเราจะมีเวลาเลือกกันอีก สิบ สัปดาห์เลยนะครับคิดว่าเอ่อเดี๋ยวอาจจะค่อยๆประมวลตามสถานการณ์กันละกันว่าแบบเฮ้ย ไอ ดี เด็กในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันแบบมันใส่ตัวอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตัวแรกที่ผมเลือกก็จะเป็น Astar เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัว dungeon กันนะครับแน่นอนว่าโหเราก็ใช้ทีมพี่มหาเทพฟีนิกซ์กับแวมไฟนะอ่ะแวมไฟก็เป็นตัวสำคัญในการผ่าน dungeon ได้นะฮะก็เราก็ใช้ทีมเนี่ยฮะสี่กุมารนะ <laughs> กับอ่ากับมหาเทพฟีนิกซ์นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราลองดูว่าจะลงไปถึงชั้นไหนได้นะครับอ่าก็ Astar ก็ค่อนข้างสำคัญนะไอ้เจ้าตัว Hall of Heroes เนี่ยก็จะเป็น dungeon ที่ช่วยให้เรา สามารถที่จะเอาตัว monster สี่ดาวมาได้ผ่านแค่สองชั้นเท่านั้นนะครับก็จะได้ตัวแรกมาแล้วนะแต่ Astar นี่เก็บแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะลองลงสักสองชั้นแล้วก็เอามาอัพ skill level กันนะครับในตัว dungeon เองนะครับอย่าลืมทำการเล็งเป้าไปที่ตัวบอสด้วยนะครับตรงนี้นะ อ่านี่นะครับก็ boss battle ตรงเนี้ยก็อย่าลืมไปเล็งเป็นชั้นที่เป็น ตัวบอสไว้เลยนะครับ อ่าก็ Astar ตัวนี้นี่แน่นอนเลยนะเพราะว่าเดี๋ยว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 ถึงถึงถึงจุดหนึ่งทุก ไอ ดี จะต้องอทำทีมนะครับเพื่อที่เอาไปซัดกับเจ้าตัว Necro นะครับ ก็ ตรงนี้ก็สำคัญนะ พอดีว่าผมน่าจะลืมเซตให้มันไปตีกับเจ้าตัว <laughs> เจ้าตัวบอสกลางนะครับ อืมนี่ตึ๊บ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า Astar ทำไมมันถึงเป็นตัวที่มันเจ๋งนะครับผมในการที่เราจะต้องเก็บมันไว้คือได้ได้ใช้แน่นอนสำหรับ Astar นะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งที่แบบเนี่ยในวิดีโอที่แล้วเราทำทีม Golem บี สิบ กันไปไปไว้แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็ต้องอทำทีม Necro ตามมาด้วยซึ่งทีม Necro อ่ะมันก็ต้องใช้ Astar ด้วย Astar นี่ใช้ได้หลาย content นะในเจ้าตัว Spiritual Realm ก็ใช้ได้เหมือน อ่าก็ช่วยเราได้เยอะอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ Astar กันก่อนสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับอ่าว่าทำไมเจ้าตัวนี้มันถึงเป็นตัวสำคัญนะพอได้มาเสร็จแล้วนะครับเราก็นี่ summon Astar ออกมาเลยนะครับ อ่านี่นะครับเราผ่านสองด่านอ่าทุกๆสองด่านก็คือถ้าเกิดเราถึงชั้น บี สิบ เราจะได้ Astar มาทั้งหมดเนี่ยนะครับอ่ ห้าตัวนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้อัพ skill ได้เลยนะครับ เพราะว่า Astar เนี่ยมันจะได้ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยผมก็ทำก็คือจะมี Astar ตัวที่เราได้มาจากตัวกิจกรรมนะฉลองครบรอบมาแล้วนะครับอ่าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดู skill ของ Astar กันนะครับ ก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบอ่าตัว Magic Knight เนี่ยนะครับธาตุไฟเนี่ยนะมันจะเป็นตัวที่แบบว่าอ่าเรา สาม สอง หนึ่ง เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าทำไม Astar ถึงเป็นตัวสำคัญนะครับก็ Astar เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบเอาไว้ลุยพวก dungeon ต่างๆ ที่เป็นอย่างไม่ว่าจะเป็น Necro หรือว่าจะเป็น Spatial Realm นะครับข้อทีเด็ดของตัวนี้คือเป็นตัวที่ตีหมู่ได้แรงมากๆนะครับตีเดียวก็แรงด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันแบบมันมีท่าที่เป็น passive ที่เพิ่มโบนัส damage ได้อย่างมหาศาลเลยนะครับอ่าก็จุดที่สำคัญเนี่ยก็คือเจ้าตัว skill ของ Astar เนี่ยนะครับมันจะแรงมากแล้วด้วยเนาะเราก็จำเป็นที่จะต้องอัพ skill ทุกอันในนี้ให้เต็มเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้กวาดเจ้าตัวแบบ monster ลูกๆได้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยก็ Magic Surge นะครับผมอ่าท่านี้ก็เป็นการยิงศัตรูด้วย สาม ครั้งนะครับอ่าแล้วก็ทำ damage รุนแรงนะครับผมแล้วทำให้ศัตรูติด silence ด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะลุ้นกับ damage ของตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่าแล้วก็นี่ครับ Blade Surge นะครับอันอันนี้เป็นท่าที่เอาไว้ตีหมู่นะครับผมตีหมู่แล้วแรงมากด้วยนะครับอ่าอีกอันนึงนะครับ Wasteful อ่า Fire เนี่ยอันนี้แหละเป็น passive สำคัญของ Astar เลยนะครับเป็นการเพิ่ม damage อ่าที่เราทำได้ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าศัตรูเนี่ยมี เอช พี มากกว่า Astar นะซึ่งแบบเวลาเอาลง dungeon เนี่ยเจ้าตัว Astar เนี่ยพลังมัน เอช พี มันน้อยกว่าศัตรูอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วก็เพิ่ม Attack Power อีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดว่าโดนศัตรูตีด้วยนะยิ่งยิ่งโดนตียิ่งสวนหนักสำหรับตัวตัวนี้นะครับก็ถามว่าตัวนี้จะเอาไปใช้ใน dungeon ไหนใช่ไหมอ่าแล้วก็เอาไปใช้ในพวก Necropolis อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองอ่าย้าย rune ของอ่าเจ้าตัว Phoenix ลมมาใส่ Astar ดูนะครับว่าแบบเอ้ยมันจะเป็นยังไงนะนะครับอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับอันนี้เป็นแบบอ่าหกดาว Awake แล้วก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งมากซะด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบบเอ้ยพอมันไปลงใน dungeon อย่างเงี้ยมันจะแบบโอ้โหแบบแสดงพลังได้มากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเอาไปใส่ในชั้น บี สิบ ดูก็ได้นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดู Astar กัน อันนี้แบบว่าพลังยังไม่เต็มนะ แล้วก็แบบบัญชียังเป็นบัญชีเด็กอยู่ก็ยังไม่ได้สุดมากด้วยนะครับ แอบดูซิต้องคัดต้องคัด rune นิดนึงนะครับ เพราะว่าแบบ ไอ ดี เด็กนี่ก็แบบว่าไม่ได้ ขายได้หมดนะครับนิดนึงนะ นี่ครับปึ๊บแอบ ตีไปก่อนนะครับ เอ้ย อันนี้ดีอยู่ crit dam เยอะอ่าเผื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตได้นะเนี่ย rune crit dam มาเยอะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมลง Golem บี สิบ นะ ก็เราก็มีทีมในวิดีโอที่แล้วนะครับ มาดูกันได้นะ แล้วแบบทีมก็ทำง่ายด้วยนะครับ ใช้ทรัพยากรรีไซเคิลแทบจะล้วนๆเลยนะครับ อ่ามาปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Necro กันนะครับแหม Necro Necro นะครับ Necropolis อ่าชั้น เดี๋ยวเรามาดูพลังของ Astar กันนะครับชั้น บี สิบ กันแล้วกันครับว่าเนี่ย Astar เนี่ยพอเอาไปลงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้แบบว่ายัง skill ไม่เต็มอะไรไม่เต็มเลยนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยแบบเอาไว้จัดการกับพวก wave เด็กๆได้ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บเนี่ยแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าตัว Astar เนี่ยนะมันมันจะเป็นต้องใช้กับ Necro เพราะว่า Necro ต้องยิงหลายๆฮิตใช่ไหมเห็นไหมฮะ <laughs> ตีทีนี้แบบว่าหายวูบหายวาร์ปเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุแรกๆว่าเอ๊ะทำไมผมเลือกตัวแรกเป็น Astar นะครับ อ่า ปึ๊บนี่ฟรานดึงขึ้นมานะครับ เนี่ยต้องระวัง Astar ไปตี golem นิดนึงนะ <laughs> damage สวนมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าตึ๊บเกาะแตกนะเดี๋ยวดู Astar นะครับยิงท่าสามน่าจะแรงอยู่นะครับไปท่าสามสิอ้าวมายิงท่าสามดีอย่างนี้ <laughs> อ่าก็เอาไว้แบบจัดการกับพวก wave เด็กๆได้ค่อนข้างดีนะครับก็เก็บ Astar มา up skill level นะครับเดี๋ยวได้ใช้ใน Necro แน่นอนนะครับ อ่าช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าชุบตัวใน golem ไปเรื่อยๆก่อนนะครับสำหรับ ไอ ดี เด็กของผมนะ นี่นะครับก็อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราเลือก Astar เป็นตัวแรกนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันตามสถานการณ์นะจริงๆถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เลือกเพื่อนๆมีนี่ก็มีตัวอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ Astar ถามว่ามีตัวไหนน่าเลือกอีกบ้างนะครับก็ ที่แนะนำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบพวกนี้เนาะพวกบูมแมลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าแบบมีจักรไฟอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นตัวที่ได้ใช้อย่างแน่นอนในช่วงแรกๆนะครับก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน